ย่าพามาตัดอะไรต้นอะไรต้นบอน
บอนหวาน
บอนหวาน
อืม
ไปแกง
ตัดอันแบบนี้บ่เบ้ไปแกงน่ะ
ดาด้าจะแกงเป็นบ่ดาด้าน่ะ
เออ ตัดสิตัว
เอาแล้วเฮาแกงแบบใดนี่ตัดแบบนี้
หือเอากระปอก
เฮาแกง
ปอกออก
บ่
เออลอกออก
อืม
โอ้ยอย่าตัดอย่าตัด
ฮะ
อย่าตัดใบมัน
เป็นหยัง
เอาใบมันตัวแกงน่ะเบ้
บ่แล้ว
เอา
บ่
เอา
เอาแกงบ่คือกันบ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งข่อยสิเก็บเอาเบ้ข่อยสิแกงแบบนี้
เอา
อืมเอา
เบิ่งนี่ ข่อยสิแกงใบมันไดข่อยบ่ได้แกงอัน
เอามาทางว่าแต่เพิ่นสิปาดให้ซั่น
เออ เออเอาแต่อ่อนๆนี่เบ้
กะแกงล่ำมันตัว
นี่นี่นี่ นี่เอาแต่อ่อนๆนี่เบ้
บอก
เออนี่เอา
นี่บอก
ค่ะเอาแต่อ่อนๆนั่นล่ะ
อืม
เออแกงบ่คือกัน
นี่บอก
ค่ะนี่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 
เอาที่ยอดมันนี่
ค่ะแม่นเอาแต่ยอดมันน่ะ
โอ้
แกงบ่คือกันบ้านข่อยแกงแต่ยอดอ่อนๆกับลำอ่อนๆนี่แหละบ่ได้ตัดเบิดใด
โอ้
อืม
เดี๋ยวมันเอาตัดเบิด
แล้วอันนี้ปาดออกเลย
ตัดออก
เอามาทางว่า
เออพอแล้วเบ้พอแล้ว
จังซี่บอก
เออ
โอ้ย
บ้านยาพาก็มีใบชะพลูนะ
เต็มบาทโอ้
มันอันนั้นมัน
ใบชะพลูกินใบหมาก
มันขึ้นหลายบ่
เออ
เยอะเลยหนึ่งต้น
มันขึ้นหลายแล้วสิได้ตัดออก
อู้ยตะกี้ท่วมหัวพุ่น
โอ้สองต้นหนุนพูน
เออ
คอยมาแกงอันนี้เด้
มะละกอกำลังขึ้นอยู่นะคะเนี่ย
ฮะ
โอ้โอ้
อืม
แกงแบบนี้บ่
เออแกงอันนี้
เอาต้นม่อนผู้ใดเอามานี่
อืม ให้ป้าดาไปแกง
เพิ่นหักลงจะผู้ใด
บ่
ข้างทง เอามีดนี่ปาดเอา
บ่ บ่ปาดแล้ว
ปาดเอาโลดยอดมันหั่นคำบ่แกงยอด
เสียดายไปดึงเอา
โอ้บ่คือกันพี่ทั้งพี่ก็มี
เออเออ
เออเอา
แต่ละบ้านผัด บ่ค่อยผัดแกงบอนอันนั้นนะแบบบอนอีหยังก็
ดีห้อยก็ได้
<chuckles>
คำแกง
อ่ะทีนี้ต้องมาปอกบ่
เอาออกนี่
อ
ว่าเพิ่นว่าเพิ่นืบ่แกงลำมันให้เขาก็แกงลำมันเด้
ม
อ่อน
ลวกแล้วมันละอ่อนรวยอยู่
อืม
ปอกอันนี้มันออก นึ่งกินก็ได้ เพิ่นแปลว่าออกแกงใบมัน
อ่ะป้าดา จัดเรียบ
<laughs> โอ้
ต้องเอายอดยอดป้าดาบอกเอาแต่ยอดยอด
โอ้
กินไม่เป็นนะแอนกินไม่เป็น FC
ไม่เป็นบ่แอน
ไม่เป็นค่ะ โอ้ย่าใบชะพลูเต็มเลยนี่ไม่ต้องซื้อเลยนี่
บ่ได้ซื้อดอกคู่นะ
เนี่ยใบชะพลูใบโอ้ใบพลูนะใบนี่ใบพลูกินหมากใช่ไหมย่า
จ้ะ อืมเป็นต้นม่อนมันก็ยังตัดออกปุ๊บ
เออใบพลูกินหมาก ป๊าด
ง่าย
อุ้ยมาเก็บบอล
เป็นต้นหน่อย
โอ้ยดูนะมันขึ้นอยู่ในต้นใบหม่อนเลยพี่น้อง
นี่
อืม
เขาจะแกงแบบนี้
โอ้
นั่นป้าดาแกจะแกงแบบยอดอ่อนๆย่า
เอา
อืมสูตรใครสูตรมันเนาะ
เออเออเออ
จ้ะสูตรใครสูตรมันโอ้หนุนได้เต็มเยอะเลย
หนึ่งกินกับป่นเออ
จ้ะ
มันก็อ่อนอร่วยอยู่ตัว
อืม
ฮะเบ้
ห้าลวก
อืม
แกงแบบนี้ล่ะ
เออเอาถุงยาง
อืม
ก็จะ
ปอกละหนึ่งบ่เบ้
ฮะ
ปอกละหนึ่งบ่ หนึ่งหรือลวก
เออหนึ่งลวกเอาก็ได้ หนึ่งก็ได้1 กิโล ก็หวานได้เหรอ
อืม
เบิ้ง
นะก่อนกลับนะ
บ้านข่อยจะแกงแบบนี้เนาะ
ย่าก็มีของฝาก
แกงแบบนี้
เออเออ
นะ
แต่ว่า
หาลากระปอกอันนี้มันออกเออ
เข้าอัน อ่า
อ๋อต้องลอกออก
ต้องลอก
นี่คือวิธีการแกง
ก่อนจะแกง
บอน บอนหวาน
แต่เขาบอกว่าบอนหวานกับบอนคันบอนป่าน่ะ บอนป่าน่ะแกงอร่อยหอมแต่ถ้าทำไม่เป็น
เหรอ
แมน
มันคัน
ต้มใส่สมเลยเนาะ
วาย
ค่ะเออ
หักแซ่บ
โอ้อันนี้ไม่คันใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่คันมันหวาน
บ่
อ๋อไม่คันนะคะ FC
แกงใส่กะทิเนาะเบเนาะ
กินได้ปลอดภัยไม่คัน
อ๋อคืออันนี้น่ะถ้าเอาลำมันแบบนี้ไปแกงมันแบบนี้
อืม
แมนมิแต่เอาจังซั่นเลย
อ๋อ
ตัดเอาทั้งยอดทั้งหยังเลย
แบบว่า ถ้าเราแกงอันนี้
เออ
บอนหวานมันจะหวาน
หวาน
จ้ะแต่ถ้าเราเอาใบ
อ่า
มันจะหอม
โอ้
เออใบมันจะหอมแต่ว่าลำต้นมันนี้มันจะหวาน
มันจะหวาน
คือมันจะหวานเกินเพราะมันบอนหวานอยู่แล้ว
อ๋อค่ะ
เออเราต้องเอาใบมันใส่มันจะหอม
อ้าว แล้ววิธีแกงใส่อะไรบ้างคะ
ก็ถ้าเราอยากแกงใส่กะทิเราก็ใส่กะทิ ใส่หอยหรือว่าใส่หมูก็ได้แต่แม่ดาน่ะ
โอ้ โอ้
ไม่ชอบใส่อะไรเลย
ใส่ปลาร้าด้วยไหมคะ
ใส่ปลา
ปลาร้าห้ามขาด FC
เออขาดไม่ได้แล้วปลาร้าน่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเอาไปปอกที่บ้านเนาะ
อืม
อื
เดี๋ยวไปปอกที่บ้าน
อ่ะ
แกงใบมัน
นี่นะคะ
ถ้าแกงใบมัน
สิทดลองมึงอยู่ซั่น
แกงใบมันจะหอมเบ๊ะ
เออ
แต่ถ้าเราแกงแต่อันนี้นะมันหวาน
ของฝาก จากย่าพา
อืมอืม
มันหวานเกิน
นะ ให้แม่ดาไปแกง
เออ
เออไม่ได้
เดี๋ยวเอาหอยให้ดูเพิ่นนี่หอย
โอ้ยมีหอยใส่พร้อม
โอ้มีหอยอีกว่าสั่งว่า
สุดยอด
โอ
เออ้
ย แม่ดาเอ้ย
เออมีหอยพร้อมนี่สุดยอดแล้ว
แม่ดาก็แกงก็ไปกินที่ครัวกลางนะไอ้ทุกคน
เอาก็เพิ่นงมมาว่านนะ
จ้ะอ้าว
ก็ไปกินที่ครัวกลางนั่นนะ
แม่บ่เอาไว้แกงบ่
บ่ เอาไม่ดอก ลวกมันสิหลายอีหยัง
อืม
หลายเบิ่งเด้อฝีมื
เออ
อแม่ดาแกงเบิ่งมันสิเป็นจังได
เออ
<laughs> FC
เสียดาย
ดูมะละกอนะ ป๊าดดู นิวลูกดกมากเลยพี่น้อง ตอนนั้นมาลูกยังเล็กๆเลยวันนี้มาลูกบักใหญ่เลย โตแล้ว นะ
หลายมันก็บ่แซ่บ
นี่ ป้าดพี่น้องเอ้ย นะคะ ดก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 นะ อ๋อมีหอยฝากอีกนะพี่น้อง
ขัง
นอกจากต้นบอนแล้วมีหอยอีก ขอบคุณย่าพาค่ะ
เดี๋ยวแกงแล้วมากินด้วยกัน
มาแล้ว ย่าพาบอกว่าเดี๋ยวมีใบแมงลักเพิ่ม ให้อีก
เจ้าเอาใบเด็ด
อ่ะลุงเสือนะ ลุงเสือ วันนี้ก็พร้อมทำงานนะ เพราะว่าจะต่อเติมบ้าน
เอา
กินใบจังใดตัด
ย่าพานิดนึง
เฮาตัดอันนี้
เออใบมันใบอ่อนก็กินได้คือกันกับใบบัวละ
อื ม
เดี๋ยวนั่งกินให้เรา
พุ่นขอน้ำยานางสิ กินเบิดบ่ยานาง
ยานั่งอันนี้มัน
ใบยะนางใบยะนาง โอ้ยเราเคยผ่านไปตรงหมู่บ้านอะไรนะ
ไหนที่แล้วอย่านาง
ใบยะนางเต็มรั้วบ้านเลย
เพื่อนยานางหลาย
โอ้มะขามอ่อนเต็มเลยนู่น มะขาม อันนี้มะขามเปรี้ยวนะทุกคน โอ้กำลังลูกดกเลย
ยานั่ง
อ่ะลุงเสือไปแล้วลุงเสือแล้ว ลุงเสือไปหามาให้แล้ว
ลุงเสือแล้วไปเอาอย่าง
<laughs> ไปเดินหาใบยะนางบ่
บ่แม่นเด้ออันนั้นยานางแดงเด้อ
อ๋อผักอีเลิศ
อย่านางแดก
เอาไปต้มน้ำร้อน
กิน
ดูนะ
เด้อ
เออ
<laughs>
นั่นเด้ยาไปเอานั่นนะเห็นนี่บ่นะ
อืม
บ่ต้องเอาหลายดอกเอากำมือหนึง
เบิ่งแหน่
อืม
ยา
อ๋อต้องใส่ผักไอใบยะนางด้วยเนาะ อ๋อสูตรนะ แกงบอลแกงบอล
เป็นพุ่มเป็นพุ่มยานาง
จ้ะ
จะไปแต่โตเนาะทุนก็บ่เอา
ไปแล้วพี่น้อง ไปหาพูนแล้ว
กระดา
นู่นมะละกอ
หาทุนไปอะไรพุ่น
มะละกอนี่นะคะ ที่เก็บตำกินเนี่ยนี่เก็บมุมนี้เลยนะทุกคน ค่ะ
โหลดยาแล้วบ่ฮุ้งสุกแอมาขึ้นเอาบ่ฮุ้งสุกนะ
ป๊าด
เจ็ดคอนเทนต์นะ
ไหนมะม่วงไหนมะม่วงสุก
นี่ นี่
ไหน
โอ้ยจะเป็นตาเนาะ
โอ้ยมะม่ว
โอ้ ย
งสุก
ไปปีน
โอ้ยให้คอยไปปีนบ่
เออเอาให้
ป๊าด
ลุงเสือปีน
คอยว่าคอยปีนเนี่ยต้นฮักเลยแหละ
เลื่อยมาตัด ให้มันแตกไหมมัน
อืม โอ
แตกแหนง้
มะละกอสุก
โอ้ยบ่ฮักแต่เรื่อยละเอาผ้ามาพัน
สุกในต้นเลยทุกคน
เราบ่ให้หัวจะบ่มาตัดกกบ่ฮงเรา
โอ้ ไม่ถ้าเก็บกินตอนนี้สดๆอร่อยมากเลยนะ
<laughs> ต้นบ่
ฮะภาษา
ฮะ
ถ้าเก็บกินตอนนี้สดๆอร่อยมากเลย
หวานน่ะแล้วบ่ฮงสุกคาต้น
อ่ะเนี่ยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวดู ลุงเสือจะเอาแบบไหนพี่น้อง
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับวังปู่นะคะทุกคน
ได้แล้วบ่
แล้ว
แม่เอ้ย
ลุงเสือ ลุงเสือ
เอาตอนนี้งั้น
อ๋อตอนเพิ่นจะตอน
มะละกอต้นเดียวพี่น้องเอ้ยกินหมดทั้งต้นเลยบัดเอ้า
โอ้โห เอาโอ้โหหล่นเลยหล่นเลย
เดียว
โอ้ <laughs> ไหนภาษาดู
ย่ามาละบาทนี่
โอ้มาแล้วเนี่ยค่ะลุงเสือจัดให้แล้ว อืม